มีเข้ามา 9 องค์สวยๆนะครับ จาก FC ส่งเข้ามาแบ่งปันนะครับ เป็นเนื้อกะไหลทองนะครับ ทองแดงกะไหลทองทั้งหมด 9 องค์นะครับ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ก็ทันนะครับ ทันพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 117 นะครับ รุ่นที่ 117 ของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร หรือเหรียญร่มโพธิ์ทองพิมพ์เล็กนะครับ ปี 2519 นะครับ เล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้ก็เหมาะสำหรับเลี่ยมให้ลูกหลานไว้ใช้นะครับ หรือเลี่ยมให้ผู้หญิงเลี่ยมก็เอามาแขวนก็ดูสวยนะครับ เล็กๆจิ๋วๆเป็นเหรียญที่ทันพระอาจารย์ฝั้น แล้วก็อยู่ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นด้วยนะครับ เป็นไม่แพงนะครับ รุ่นนี้เล่นกันแค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเอง น่าเก็บน่าใช้ไว้ให้ลูกหลานนะครับ รุ่นที่ 117 นะครับ นี่นะครับ หรือเหรียญร่มโพธิ์ทองพิมพ์เล็กนะครับกะไหลทองมี 9 องค์นะครับเผื่อท่านใดสนใจทักเข้ามาแบ่งปันได้นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ